ครั้งนี้นะคะเป็นที่ท่องเที่ยวที่ไม่เคยมีอยู่ในแผนการเดินทางของตัวเองเลยค่ะ เห็นเพื่อนๆเขาจัดทริปมากันก็ไม่เคยสนใจ แต่วันหนึ่งค่ะก็มีน้องที่เที่ยวด้วยกันบ่อยๆนะคะ น้องเขาบอกว่าเออจอร์เจียน่าสนใจนะพี่แก้วสวยมากเลย ไปกันไหมอะไรอย่างเงี้ยหาเพื่อนร่วมทริปอยู่นะคะ เพราะเราจะซื้อทัวร์ไป เราก็เลยอะถ้าน้องอยากไปพี่ก็ไปด้วยนะคะ เพราะว่าปิดโควิดมานานนะคะ ไม่ได้เที่ยวไหนนานแล้วค่ะ แล้วก็ไปกับน้องๆเพื่อนๆนะคะ กันเองค่ะ ก็สนุกดีนะคะ แล้วก็ได้พักผ่อนนะคะ ได้ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ได้อยู่กับคนที่เรารักแล้วก็คนที่เราคุ้นเคยด้วยนะคะ เรามานะคะแล้วก็ซื้อทัวร์กันมาค่ะ ทัวร์ที่เราใช้นะคะ ก็ใช้สายการบิน Turkish Airlines ค่ะ มาถึงก็เที่ยวกันเลยค่ะ วันแรกลงมาถึงก็มาเที่ยวกัน ปกตินะคะ ถ้าจัดทริปเองเนี่ยชอบ flight ที่มาถึงบ่ายๆ เพราะว่ามาถึงจะได้เช็คอินเข้าโรงแรมอาบน้ำทานข้าวเย็นนอนนะคะ ให้สบายแล้ววันรุ่งขึ้นค่อยออกเที่ยวนะคะ แต่มากับทัวร์นะคะ ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็เที่ยวตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ก็ชมเมืองเทเลบิซีนะคะ แล้วก็จะมีไกด์นะคะที่มีความรู้นะคะ เล่าให้เราฟังนะคะ ไกด์ของเรานี่เก่งมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไกด์คนไทยนะคะ แล้วก็คุณแอดเรียนานะคะ ถ้าใครดูรายการอาจารย์เผ่าทองนะคะ ก็จะรู้จักกับเธอนะคะ ให้ข้อมูลดีมาก แล้วเป็นคนที่แบบรักประเทศ รักจอร์เจียมากสุดๆเลยนะคะ แล้วก็แฟนของเขานะคะเป็นคนยูเครนด้วยนะคะ เขาก็เลยจะอินนะคะ เพราะตอนที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงสงครามยูเครนกับรัสเซียพอดีค่ะ ช่วงนั้นกำลังยิงโรงไฟฟ้าใหญ่ในยูเครนอยู่นะคะ แต่เราก็คิดว่าเอ้ยถ้ามีปัญหาอะไรหรืออันตรายเขาก็คงแบบงดการเดินทางนะคะ แล้วก็ถือว่าพวกเราโชคดีอะค่ะ ได้มาในตอนที่ราคาทัวร์ไม่สูงนะคะ ราคาดีเลยค่ะแบบ 7 วัน 50,000 บาทนะคะ ก็ที่เที่ยวในจอร์เจียนะคะ ถ้าจะสรุปนะคะ คิดว่าส่วนตัวนะ สรุปได้ 3 หมวดอะค่ะ หมวดแรกนะคะก็จะเป็นโบสถ์วิหารนะคะ เกี่ยวกับศาสนาคริสต์ค่ะ เป็นหลักเลยนะคะ เข้าโบสถ์เข้าวิหารกันเกือบทุกวันนะคะ และที่สำคัญอยากแนะนำค่ะ คนที่จะมาจอร์เจียนะคะ ผู้หญิงนะคะ ให้เตรียมผ้าคลุมผมมาด้วยเลยค่ะ เพราะบางที่นะคะ ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ เข้มงวดมากๆ เคร่งครัดมากๆนะคะ จะมีบาทหลวงค่ะ คอยตรวจตาการแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ ผ้าคลุมผมนะคะ ต้องยาวคลุมสะโพก ดังนั้นนะคะ ถ้าไม่อยากใช้รวมกับของคนอื่นที่ทางโบสถ์หรือวิหารเขาจัดไว้ให้ เราเตรียมของเรามาเองนะคะ ก็จะสบายใจสะดวกใจกว่าเนาะ ที่เที่ยวหมวดหมู่ที่2นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสะพานมิตรภาพนะคะ ส่วนใหญ่จะสะท้อนนะคะถึง การเมืองในอดีตนะคะ รวมถึงที่เรากำลังเห็นนะคะ เพื่อนๆก็เป็นสัญลักษณ์นะคะ แสดงความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างยู <laughs> ขอโทษค่ะ ไม่ใช่ยูเครนแหมอิน ตุอ้อไม่ใช่ตุรกีอีกอ้อตายละจอร์เจียนะคะ จอร์เจียกับ รัสเซียนั่นเองค่ะ เหมือนเป็นการตอกย้ำนะคะ คนจอร์เจียเขาก็ไม่ได้อยากให้สร้างนะคะ เพราะมันเป็นการตอกย้ำค่ะว่าเขาว่าถูกปกครองโดยรัสเซียมายาวนานนะคะ แล้วก็เพิ่งเปิดประเทศได้ไม่นาน แล้วก็นี้ค่ะ ในรูปนะคะเป็นทางนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ ทางแบบลำบากมาก ต้องดูว่ารถยี่ห้ออะไรนะคะ ใช้ยางอะไรนะคะ ดูทางแบบโห ถ้าเป็นรถเรานี่น้ำตาไหลน้ำลายยืดนะคะ ไปนะคะ จนถึงข้างบนแต่สิ่งที่เห็นนะคะ คุ้มค่ามากนั่นก็คือโบสถ์เกอร์เกตินั่นเองค่ะ อยู่บนเทือกเขาคอเคซัสค่ะ อันนี้คือถ้าถามว่าประทับใจที่ไหนที่สุดนะคะ ขอยกให้ที่นี่เลยค่ะ เพราะว่า เทือกเขานี่คือแบบ วิวดีงามสวยงามมากนะคะ ที่เขาบอกว่าวิวสวิสนะคะ โอ้โห บอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเทือกเขาคอเคซัสนะคะ ก็คือจะกั้นระหว่างจอร์เจียกับรัสเซียนั่นเองค่ะ แล้วก็มหาวิหารเกอร์เกตินะคะ ภายในนะคะจะมีสิ่งสำคัญนะคะที่เรานะคะจะต้องมากันนะคะ ก็คือเป็นรูปของนะคะพระแม่มาเรียเนาะแล้วก็พระหัตถ์ท่านจะดำนะคะ เพราะตอนที่รัสเซียนะคะกวาดล้างศาสนาคริสต์นะคะ อยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ก็มีการเผาทำลายโบสถ์นะคะ ชาวบ้านนะคะ ผู้ศรัทธานะก็เลยพานะคะ พระรูปนะคะเป็นรูปภาพนะคะของท่านนะคะ มาด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เขาบอกว่าท่านเนี่ยได้ช่วยปัดไฟนะคะ พระหัตถ์ท่านนะคะ ก็เลยดำเป็นหนึ่งข้างนะคะ ที่เที่ยวหมวดหมู่ที่ 3 ก็คือธรรมชาตินั่นเองค่ะ ดูสิคะสวยงามมากๆเลยค่ะ มีสกีรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยค่ะเนี่ยค่ะ เมืองที่เรากำลังกลับไปเนี่ยเป็นเมืองสกีรีสอร์ทเลยนะคะ อีกประมาณเดือนหนึ่งนะคะ หลังจากที่พวกเรากลับนะคะ ก็จะเริ่มคึกคักค่ะด้วยนักท่องเที่ยว แล้วก็พอเรากลับเข้ามาในเมืองนะคะ เราก็มาสถานที่นะคะที่คล้ายๆ Stonehenge นะคะ ก็เรียกว่า Chronicle of Georgia นะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นเสานะคะที่สลักนะคะ บอกถึงประวัติศาสตร์นะคะ เสา 16 ต้นนะคะ บอกเล่าประวัติศาสตร์นะคะ ของประเทศจอร์เจียไว้นะคะ พอฟังแล้วนึกถึงอะไรนะคะ นึกถึงตอนที่นาง 12 นะคะ สลักนะคะ ฟักนะคะ บอกเล่าเรื่องราวนะคะของตัวเองนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะก็เป็นการสลักเรื่องราวของประเทศเขานะคะ ไว้บนเสาหินนะคะนี่นะคะให้แข็งแกร่งนะคะ ดังผาหินนะคะ ก็สลักเอาไว้นะคะ อาหารจอร์เจียนะคะ ชอบมากถูกปากมากๆ เพราะเป็นสไตล์แบบธัญพืชมีมะกอกนะคะ รู้สึกว่าดีต่อสุขภาพค่ะ คือไปนี่แบบได้กินผักทุกวันไปบางประเทศเราจะรู้สึกโอ้ไม่ได้กินผักเลยได้กินแต่ชีสอะไรเงี้ย มาที่นี่นะคะ ผักนี่คิดว่าวันหนึ่งได้เกิน 5 สีค่ะ เพราะพวกเบอร์รี่อะไรเงี้ยเยอะมากเลยค่ะ ก็ถูกใจถูกปากนะคะ มาเที่ยวกันต่อเลยค่ะ ก็ไปดูป้อมนะคะอานานูรีนะคะ อันนี้ก็จะดังมากนะคะ ก็อยู่ระหว่างทางเนาะแล้วก็แวะค่ะที่ป้อมนี้นะคะ ป้อมเนี่ยเวลาทหารเขามารบนะคะ หรือว่ามาประจำการอยู่ที่ป้อมอย่างเงี้ยเพื่อส่งสัญญาณบอกข่าวแล้วก็ต้านศัตรูอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องสร้างโบสถ์ไว้ด้วยค่ะ ก็เลยจะมีโบสถ์สำคัญนะคะ อยู่ในป้อมเช่นกันค่ะ และที่พลาดไม่ได้อีกที่หนึ่งนะคะ เรามาในประเทศนะคะที่ถูกปกครองนะคะด้วยคอมมิวนิสต์นะคะ เราก็ต้องไปเยี่ยมชมบ้านของโจเซฟ สตาลิน ผู้นำรัสเซียแต่มีบ้านเกิดอยู่ที่จอร์เจียนั่นเองค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้เราผ่านร้อนมาได้นะคะ คือผ่านหนาวบนคอเคซัสมาแล้วนะคะ พอลงมาถึงข้างล่างเนี่ยร้อนสาหัสมากในรถเราก็ยิ่งร้อนนะคะ ก็คือไอศครีมค่ะ และก็ไวน์ไวน์เนี่ยราคาถูกนะคะ ดื่มกันได้ทุกวันเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ไม่ว่าจะไปพักที่ไหนนะคะ ทุกเย็นนะคะ เราก็จะได้ชิมไวน์นะคะ กับเพื่อนๆนะคะ ก็มาก็บันเทิงดีค่ะ ผ่อนคลายนะคะ มาดื่มไวน์กัน ไม่ใช่ดื่มไวน์อย่างเดียวนะคะ นี่เราจะมาดื่มน้ำแร่ด้วยค่ะ ที่เมืองบาโจมีนะคะ ตึกสีฟ้าที่เราเห็นนะคะ เป็นบ้านพักร้อนนะคะ ของราชวงศ์โรมานอฟค่ะ ราชวงศ์โรมานอฟนี่เป็นครอบครัวนะคะ สุดท้ายเนาะก่อนที่จะโค่นล้มระบบกษัตริย์จากรัสเซียนะคะ ทีแรกตกใจคิดว่าเป็นบ้านหลังที่เขามายิงนะคะ เพราะว่าครอบครัวเนี้ยเขาถูกยิงเนาะตอนที่โค่นระบอบกษัตริย์นะคะ แต่เขาบอกอันนี้เป็นบ้านพักร้อนนะคะไม่ได้เขาไม่ได้ถูกยิงที่นี่เนาะไม่ได้ถูกสังหารที่นี่ เราก็ไปตามหาน้ำแร่กันต่อค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ไปกันต่อค่ะ โดมฟ้าๆนั่นแน่เลยค่ะ คิดว่านะคะ โดยสัญชาตญาณนะคะ หรือ Sixth Sense บอกชัดเจนค่ะว่าน้ำแร่มันต้องอยู่ในโดมแก้วสีฟ้าๆนั่นแน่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 เลยนะคะ ไปดูกันนะคะ มาถึงที่แล้วมันต้องชิมกันสดๆเลยคุณพี่เขาก็จะคอยตวงเอ้ยกรอกให้นะคะ แล้วก็ไปเอามานะคะ จะชิมดีไหมนะเพราะดูจากคนอื่นที่เขาชิมกันแล้วเขาก็เลิกชิมค่ะบางคนก็ไม่ชิมนะคะอ่ะชิมหนึ่งชิมสอง ชิมสามเขาบอกว่าดีค่ะ ดีต่อสุขภาพชิมสี่ชิมห้าชิมหกค่ะ ชิมเจ็ดค่ะ จะหมดแก้วไหมนะ เขาบอกว่ากินแล้วจะย้อนวัยได้ ชิมไปหกอึกแล้วยังเต็มแก้วอยู่เลย เอ้ยแต่พอกลับมาเธอบอกว่าหมดแล้ว อันนี้ค่ะ อันนี้ขอเมาส์นะคะ cable car นี้คุณลุงนะคะที่เราเห็นนะคะ เขาเป็นทหารรัสเซียเก่าค่ะ แล้วเขานะคะก็มาอยู่ที่จอร์เจีย แล้วก็สร้าง cable car เนี้ยด้วยตัวเขาเองจำไม่ได้ว่ากี่สิบปีก่อนนะคะ แต่ว่ามันแข็งแรงมากแล้วก็ใช้มานี่ความสุขของคุณลุงนะคะ ความสุขเล็กๆนะคะ ของคุณลุงคุณแม่มาแล้วนะคะ คุณแม่แบบไป มือลูกนะปล่อยมือลูกสาวฉันก่อนนะคะคุณลุงอะไรอย่างนี้อ่ะดูนะคะเคเบิลนะคะ อายุยาวนานนะคะ แต่ผู้สร้างก็ยังอยู่นะคะ ก็ให้บริการนะคะ ขึ้นลงทุกวันทุกวัน เราก็คิดนะคะว่าเออสงสัยอะคือคุณไกด์ก็คงไม่รู้จะพาเราไปไหนอะนะ ก็เลยพยายามหาที่ค่ะให้เราอะก็ขึ้นมาดูกันนะคะ เราก็เลยแบบขอลงเถอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปเดินเล่นข้างล่างดีกว่าขึ้นไปข้างบนก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ได้ดูtop view นะคะเรารู้สึกว่าเสี่ยงเกินไปกับ cable car ที่เราขึ้นมาด้วย แต่จริงๆมันขับรถขึ้นไปได้นะคะ ข้างบนนั้นนะคะ ก็เหมือนเป็น park อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้างบน ข้างล่างเราก็เลยมาเดินเล่นนะคะ พี่บางคนของเรานะคะก็เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ค่ะ เขาก็เล่าให้เราฟังนะคะว่าไอหินพวกนี้มันคืออะไรนะคะ ถนนสายนี้นะคะ มันมีความสำคัญยังไงนะคะ แต่ว่าเราก็ขอโทษนะคะ เราจำไม่ได้เลยค่ะจำได้แต่ April April อะไรสักอย่างนะคะ ก็เอาเป็นว่ารวมๆแล้วดีค่ะเพื่อนๆสนุกสวยเมืองนี้น่ารักนะคะ คือตึกรามบ้านช่องคือสวย ยังคิดเลยว่าเออทัวร์เราน่าจะพามานอนที่นี่นี่ค่ะ แล้วก็พามาชิมไวน์กันจริงจังนะคะ เขาก็บอกวิธีไวน์จอร์เจียเนี่ยจะหมักต่างกับไวน์ที่อื่นนะคะ เพราะว่าไม่ได้หมักในถังไม้โอ๊คค่ะเพื่อนๆ หมักใน clay นะคะ ก็คือเหมือนหม้อดินหม้อไหนะคะ หมักในโอ่งดินนั่นเองนะคะ แล้วก็ใช้จุลินทรีย์นะคะ ดังนั้นก็จะเป็นไวน์ที่ไม่ได้รับการปรุงแต่งเลยค่ะ ไวน์จอร์เจียนี่ผลิตเยอะติดอันดับโลกเลยนะคะ แต่ที่ผ่านมาเราจะไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่าเขาต้องส่งให้รัสเซียค่ะเขาถูกปกครองโดยรัสเซียเนาะผลิตได้เท่าไหร่ก็ต้องส่งให้รัสเซียค่ะ ก็เลยไม่เคยได้ยินนะคะพอตอนนี้ก็เริ่มมีจำหน่ายในหลาย ๆ ประเทศแล้วนะคะ ก็ไปนะคะก็อย่าลืมชิมไวน์กันค่ะแล้วก็กลับมาฟังนะคะ คุณไกด์คนสวยของเรานะคะ เธอน่ารักมากนะคะ ไกด์ของเรานะคะ น่ารักจริง ๆนะคะ ถ้าไปเที่ยวจอร์เจียแล้วซื้อทัวร์นะคะ ลองถามดูว่าเออคุณทัวร์คะคุณแบบทัวร์ของคุณที่นู่นนะคะ ไกด์อะค่ะ ใช่คุณ Adriana ไหมคะ ถ้าไม่ใช่นะคะ บอกเลยค่ะให้เชิญ Adriana มาเลยค่ะ เพราะว่าเธอน่ารักมากจริงๆ แล้วก็ข้อมูลเธอแน่นมาก แล้วเธอมีความเป็นจอร์เจียสูงมากนะคะ เธออินนะคะ แล้วก็มีความรักชาติสูงมากนะคะ นี่ค่ะ ก็เที่ยวโบสถ์กันนะคะ เข้าโบสถ์กันนะคะ เดี๋ยวจากในโบสถ์นะคะ เราก็ไปเดินเล่นต่อกันข้างนอกดูบ้างค่ะ ได้ชมนะคะ โบสถ์ท่ามกลางบรรยากาศฟ้าสดใสนะคะ จะเห็นว่ายังอยู่ในช่วงที่เขากำลังบูรณะนะคะ เป็นหลักเลยค่ะ เข้าไปเราก็ต้องเดินหลบๆเหล็กหน่อยนะคะ ในภายในตัวโบสถ์เนาะแล้วก็ภายนอกก็กำลังปรับปรุงนะคะ เห็นว่าที่เนี่ยจะถอดความเป็นยูเนสโกออกด้วยนะคะ โบสถ์ที่เราไปตะกี้นะคะ เพราะว่าปรับปรุงมากเกินไปนั่นเองนะคะ เขาก็เลยจะแบบยึดคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบไม่เป็น historical ละ แล้วก็มาเดินเล่นกันต่อในเมืองค่ะ เมืองเขาก็จะประชากรไม่เยอะนะคะ เพราะว่าประเทศจอร์เจียนี่พื้นที่เขาแบบน้อยกว่าบ้านเราเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เมืองก็ไปเดินเล่นนะคะ ไปดูเมืองเขามั่ง แต่อยากเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องการขับรถเนาะ อ๋อ ก่อนจะไปการขับรถนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะมีการไปเดินถ้ำนะคะ ถ้าจะไปนะคะก็แนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ มันก็จะเฉอะแฉะหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีหินนะคะ หินงอกหินย้อยนะคะ มีการแสดงติดไฟเอาไว้นะคะ ให้ดูนะคะ ก็จะใช้จินตนาการนิดนึงนะคะ บอกว่านี่เป็นหินที่แบบเกี่ยวกับความรักนะ หัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนออกมานะคะ ก็นั่งเรือนะคะ อารมณ์แบบถ้ำลอดเขากอบนะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูเสียวเหมือนแบบถ้ำลอดเขากอบบ้านเรานะคะ หรือว่าถ้ำพุงช้างที่พังงาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือนั่งออกไปก็ค่อนข้างสบายค่ะ ก็ก้มต่ำนิดนึงนะคะ ก้มต่ำแต่ไม่ต้องแบบถึงขนาดต้องแบบนอนแล้วกลัวว่าจมูกเราจะชนผนังนะคะ ไม่นะคะ และที่บอกนะคะก็คือแต่ละวิหารเนี่ยเยอะมากนะคะ วิหารที่นี่จริงๆเราตั้งใจจะมาดูไม้กางเขนนะคะ ที่ใหญ่มากๆ แต่เราอะมาถึงช้าเพราะว่ารถติดค่ะ การเดินทางแบบถนนไม่ค่อยดีนะคะกำลังก่อสร้างอะเหมือนอารมณ์แบบพระราม2บ้านเราอะค่ะ ก่อสร้างตลอดนะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็เลยมาไม่ทันนะคะ โบสถ์ปิดซะก่อนค่ะ น่าเสียดายมากๆเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาอีกเมื่อไหร่นะคะ แต่ก็ได้ชมบรรยากาศค่ะ เพราะเป็นจุดที่มองลงไปนะคะ แล้วก็จะมีแม่น้ำสายสำคัญนะคะ 2 สาย 2 สีมาบรรจบกันค่ะ บรรยากาศดีค่ะ เสียดายเนี่ยแหละ มายืนรอกันหน้าโบสถ์นะคะ มาไม่ทัน 5 โมงเย็น เวลาที่เห็นนี่ก็คือ 5 โมงกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ายังสว่างอยู่มากค่ะ แล้วก็ภายในโบสถ์นะคะ เข้าไม่ได้แล้วนะคะ ก็เสียดาย แต่ก็ต้องทำใจค่ะ แล้วก็เดินชมวิวเอานะคะ ก็เห็นไหมคะ แดดแรงมากเลยค่ะ ก็อากาศร้อนนะคะ แล้วรถที่ไปก็ค่อนข้างร้อนนะคะ ก็ไปเดินเล่นค่ะ แล้วนี่เราก็ไปอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ก็จะชมโบสถ์วิหารแบบโบสถ์ที่นี่นะคะ น่าสนใจมากค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ คุณไกด์เราเขาใช้เวลากับสถานที่เนี้ยหลายจุดมากเลยค่ะ จะเห็นว่าโบสถ์ที่เนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะคะ เสาก็ใหญ่นะคะ พอฟังคุณไกด์เล่าแล้วเนี่ยเหมือนในหนังเลยค่ะ เป็นที่รวมนะคะศรัทธาแล้วก็คนนะคะ สมัยก่อนนะคะ ก็จะมารวมกันที่โบสถ์แห่งนี้ค่ะ บรรยากาศภายในโบสถ์นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นถึงศรัทธานะคะของผู้คนแต่โบสถ์เนี่ยเหมือนในหนังเลยนะคะเพื่อนๆ จะเห็นว่านอกจากขนาดที่ใหญ่อันนี้เป็นห้องสวดมนต์เห็นประตูนี้ไหมคะ สมัยก่อนนะคะ เวลาถ้ามีข้าศึกนะคะมาล้อมนะคะ ชาวบ้านก็จะมาที่โบสถ์เนี่ยค่ะ แล้วก็ปีนเข้าไปในประตูช่องที่เป็นห้องสวดมนต์ตะกี้นะคะ แล้วก็สามารถนะคะเข้าไปในเสานะคะ แล้วก็จะเชื่อมต่อแล้วก็พาทุกคนนะคะหนีออกไปข้างนอก แล้วก็ซ่อนอยู่นะคะ ภายใต้ช่องลับต่างๆได้นะคะโหเหมือนในหนังเลยค่ะ หน้าต่างนะคะก็เหมาะนะคะ พร้อมที่สำหรับไว้ยิงธนูอะไรเงี้ยใส่กับผู้ที่เข้ามานะคะ พวกศัตรูได้นะคะ ก็เป็นทั้งโบสถ์นะคะ ทั้งกองบัญชาการรบนะคะ แล้วก็เป็นที่หลบภัยนะคะ ให้กับคนในสมัยก่อน แล้วก็นี่ค่ะนักบุญนีโน่ กางเขนของจอร์เจียจะต่างนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากางเขนนะคะ จะหุบลงนิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้ผมนะคะของนักบุญนีโน่เนี่ยนะคะ พันนะคะ กางเขน กางเขนนี่จะไม่เป็นกางเขนมุมฉากเนาะ ก็จะเป็นมุมหุบลงนะคะ แล้วก็ทำมาจากก้านองุ่นนะคะ นี่ก็จะมีก้านองุ่นด้วยค่ะ แล้วก็มัดนะคะ ไม้สองชิ้นนะให้เป็นกางเขนด้วยเส้นผมของนักบุญนีโน่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราออกจากโบสถ์นะคะ ก็บรรยากาศข้างนอกนะคะ ก็เริ่มค่ำแล้วค่ะ ก็ยังไม่กลับโรงแรมกันเลยนะคะ เดี๋ยวออกจากที่นี่นะคะ ทัวร์ก็จะพาไปกินข้าวอีกค่ะ ระหว่างทางเดินกลับนะคะ ก็ชมบรรยากาศค่ะ ร้านค้านะคะ ไอติมตุรกีนะคะ นี้เราก็คุ้นชินกันดีนะคะ ถ้าใครไปตุรกีก็จะชินกับไอติมตุรกีค่ะ แต่มาที่จอร์เจียนะคะ ขนมอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือชูเคล่านะคะ ต้องกินเลยนะคะ แต่ว่าบางอันมันหวานมากเลย เป็นคนไม่ชอบหวาน แต่เจ้านี้ค่ะ ก็คือเป็นเจ้าที่คุณอาเดรียนาแนะนำนะคะ อร่อยมากๆ ข้างในนะคะ ก็เป็นพวกฮัสเซลนัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นวอลนัทนะคะ แล้วก็เคลือบด้วยน้ำผลไม้นะคะ อร่อยค่ะ หวานน้อย อร่อยจริงๆนะคะ แล้วก็มาชมบรรยากาศกลางคืนนี่ผลไม้เยอะมาก เห็นแล้วคิดถึงเลยนะคะ อยากกินอีกนะคะ มีความสุขมากกับผลไม้ด้วยนะคะ ผลไม้อย่างเดียวก็จะเกิน 5 สีแล้วไหมนะ เนี่ยคือดีมากนะคะ ทานผลไม้คือไปจอร์เจียนี่คือฟินนี่โต๊ะอาหารของเรานะคะ ออเดิร์ฟนะคะ คือผลไม้รวมซุปถั่วนะคะ กินได้นะคะ ไปจอร์เจียอาหารถูกปากนะคะ ถูกปากทุกมื้อนะคะ ถูกปากถูกกระเพาะนะคะ เค็มไปบ้างก็กินน้ำตามนะคะ แต่โดยรวมนะคะ ทานได้หมดเลยค่ะ ก็ไม่ต้องกลัวอดนะคะ ไปจอร์เจียนะคะ เห็นหน้าตาแบบนี้กินได้ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ผลไม้ อันนี้ชอบมาก ก็ทานกันได้ทุกมื้อนะคะ เดี๋ยวระหว่างทางนั่งรถกลับเราก็ได้ชมบรรยากาศในเมืองเทเลบิซีนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยามกลางคืนนะคะ แล้วก็เรากลับไฟค่ำกันค่ะเพื่อนๆ ก็ได้ไปเที่ยววิหารนะคะ ในเทเลบิซีนะคะ ก่อนกลับอีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็นไหมต้องใช้ผ้าคลุมนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะยังขาดที่เที่ยวนะคะ อย่างแอปเปิลเคนะคะ ที่เป็นถ้ำนะคะ ไม่ได้ใส่ไว้แต่ก็มีอยู่ในโปรแกรมเที่ยวนะคะ มีหลาย ๆ ที่นะคะ ที่อาจจะตกหล่นไปบ้างนะคะ แต่โดยรวมค่ะก็อยากให้ทุกคนไปนะคะ ค่าทัวร์ไม่แพง ค่าอาหารไม่แพงนะคะ แล้วก็สวยงามค่ะ มีหลาย ๆ ด้านให้เที่ยวชมกันค่ะ